อย่างเมื่อกี้เราสอนไปแล้วปีชวดคือปีหนูเนี่ยก็คือสูใช่ไหมคะเราจะถามนะแล้วเดี๋ยวเราตอบว่าฉันเกิดปีหนูทุกคนตอบเหมือนกันหมดนะว่าฉันเกิดปีหนูผมเกิดปีหนูนะคะ你属什么你属什么ตอบเราสิเลยค่ะพิมพ์ส่งมา来打字过来我属鼠对很好我我就是 I ฉันนะคะ我属鼠คือทั้งสามตัวเป็นเสียงสามหมดเลย我ก็เสียงสาม属ก็เสียงสาม鼠นี้ก็เสียงสามเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนด้านหน้าเป็นสอง สอง สามวหรือสาม สอง สามไว้เราจะหาเป็นสาม สอง สามคือ我属鼠我属鼠ก็คือฉันเกิดปีชวดถ้าเกิดเกิดปีฉลูคือปีวัว就是牛牛นะคะก็ปีวัวเราก็จะตอบว่าอะไรคะ你属什么你属什么我属牛很好我属牛就是ฉันเกิดปีวัวหรือฉันเกิดปีฉลูนั่นเองนะคะ我属牛很好下一个นะคะ就是ปีอะไรคะปีนี้เลยปีขานก็คือปีเสือนั่นเองนะคะก็ภาษาจีนใช้คำว่าเคออูฮูฮูหูหูหูก็คือขาหรือเสือนั่นเอง所以呢ถ้าเราเกิดปีเสือ你属什么你属什么ฉันเกิดปีเสือก็ตอบว่ายังไงคะ我属虎对了我属虎很好นะคะฉันเกิดปีขานหรือเกิดปีเสือนั่นเองต่อมามา好的下一个我们来看这是什么呢车乌兔兔土土兔兔就是กระต่ายนะคะทู่就是กระต่ายหรือเถาะนั่นเองนะคะปีเถาะหรือกระต่ายเธออูทูทูถูถูทูนะ属兔ก็คือปีกระต่าย你属什么你属什么ตอบว่าอะไรคะ我属兔很好我属兔อ่านะคะ兔就是这样写的我属兔ฉันเกิดปีกระต่ายเดี๋ยวสุดท้ายเราจะถามพวกเราว่าทุกคนแต่ละคนเกิดปีอะไรนะคะตอนนี้ให้ลองตอบตามที่สอนก่อนเนาะ我你属什么ปีกระต่ายเป็นอะไรคะต้องตอบว่าไง我属兔很好我属兔对了下一个คราวนี้ก็จะเป็นปีมะโรงใช่ไหมคะมะโรงคือปีงูใหญ่หรือปีมังกรซึ่งคนจีนใช้คำว่ามังกรคือหลงหลงนะคะเลองลงลงหลงนะคะวิธีการเขียนก็แบบนี้เลยหลงทุกคนตอบอันนี้นะ你属什么你属什么อ่าพี่มาร์คตอบไปแล้ว我属龙很好นะคะเป้บอกว่า属兔หนูไม่ว่า属兔我属หลายคนยัง属兔กันอยู่ใช่ไหมคะอ่าชอบชอบบอก我属龙对了นะคะอ่าถ้าให้ทุกคนตอบฉันเกิดปีมังกรพูดยังไงคะ你属什么你属什么我属龙对了คือปีมะโรงหรือว่าปีมังกรนั่นเอง很好โหน่ารักมากยอดเยี่ยมมากทุกคนตอบคล่องมากเลยอืม